สวัสดีครับเจอผมเรากับช่องออสครับนะครับสาระดีๆทางการเกษตร วันนี้ผมจะมาสอนเรื่องข่อยดัดนะครับ ผมจะมาตัดให้ดูนะครับว่าตัดยังไงครับ โดยผมจะใช้เครื่องมือซ่องตัวนะครับ กรรไกรซ่องอันในการตัดนะครับ นี่คือกรรไกรแต่ว่าตัดหยาบนะครับ ตัดกิ่งใหญ่ๆครับ ตัวนี้เป็นกรรไกรตัดละเอียดกับของโซโล่เหมือนกันกับมีความความคมมาก ตัวนี้ที่เราจะสร้างให้เป็นผมได้นะครับ ไปได้กันเลยครับ วันนี้ผมจะมาตัดตอนนี้นะครับ เนื่องจากว่ามันถึงรอบในการตัดพอดีนะครับ มาดูกันครับ นี่นะครับที่เราต้องใช้กรรไกรตัดแต่งกิ่งอันใหญ่ครับ เพราะว่ามันใหญ่ครับตัวนี้ ตัดกับกรรไกรละเอียดไม่ออกครับ ต้องตัดออกครับโดยกรรไกรนี้ครับ ตัดด้วยกรรไกรตัดแต่งกิ่งครับออกมาแล้วครับ เนี่ยครับ ตัดทิ้งมาเลยครับ ทีนี้ก็เหลืออันเล็กๆนะครับ อันนี้เข่งๆอันนี้ใหญ่โลใจกรรไกรตัดใหญ่ครับ ครับนี่ตัดเสร็จแล้วครับ ทีนี้เราก็ตัดต่อครับ กรรไกรตัดละเอียดได้เลยครับเนี่ยครับกรรไกรตัดละเอียด ตัดไปเลยครับ ตัดไปนี่นะครับ ตัดออกหมดครับที่ไม่ต้องการครับ ตัดออกหมด ดูความคมของกรรไกรนะครับ ควรจะใช้กรรไกรของโซโล่นะครับ ไอตัวนี้เบอร์อะไรผมไม่รู้จักผมลืมไปแล้ว นะครับทิ้งกลองไปแล้ว อ่าประมาณนี้นะครับถ้าเพื่อน อีห้ามาจ่ายก็ลักษณะปะเนี่ยมันมีไล่เบอร์มากเลยครับ อันนี้เบอร์ตัดแต่งละเอียดครับ นี่คือปุ่มที่ผมตัดเล็กเดียวครับเสร็จแล้วครับปุ่มนี้เริ่มกลมแล้วครับ ตัดสักทีเดียวก็กลมแล้ว นะครับ มาดูตอนนี้ตอนนี้เริ่มกลมแล้วตอนนี้ถ้วยแล้วครับ เห็นไหมครับกรรไกรตั้งอยู่ <laughs> นี่คือปุ่มเริ่มกลมเลยครับ ไม่ต้องทำอะไรมากแล้วตัดแต่งนิดหน่อยครับ ตอนนี้เริ่มกลมตัดนิดหน่อยครับ ไม่มาก นี่คือตอนค่อยโซนหน้าบานทั้งหมดนะครับ ที่ตัดไปแล้วครับ เริ่มกลมแล้วครับ ตัดสักที่สองที่กลมเลยครับ หา ไอ้จุดเด่นของมันก็คือว่าตัวที่ใช้มากจริงๆก็คือกรรไกรของโซโล่ ตัดละเอียดครับ ตัดละเอียด มันจะสร้างปุ่มได้ง่ายครับ ก็คือต้องตัดละเอียด มันถึงจะปุ่มกลมครับ ที่ต้องตัดอีกนิดนะครับ ขอบคุณมากๆ เอฟ ซี ติดตามนะครับ ถ้าใครชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนดูได้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามครับ ขอบคุณครับ